คาเฟ่อเมซอนของปตทเกิดขึ้นมาได้ยังไง ไปดู กาลครั้งหนึ่งปี สองห้าสี่ห้า ผู้บริหารของปตทเห็นข้อมูลแล้วว่ากาแฟกระป๋องขายดีมาก เลยเปิดคาเฟ่อเมซอนสาขาแรกในปั๊มที่วิภาวดี แต่สมัยนั้นคนยังนิยมกินกาแฟกระป๋องอยู่ทำให้บางวันอเมซอนขายได้แค่ ยี่สิบ แก้ว และทำให้ สอง ปีแรกเนี่ยขาดทุนยับ แต่กิจการก็โตขึ้นเรื่อยๆ คนหันมากินกาแฟกันมากขึ้นทำให้ในปี ห้าห้า ปตทใช้กลยุทธ์ขยายสาขาโดยการขายแฟรนไชส์คาเฟ่อเมซอนทำให้ตอนนี้อเมซอนมีทั้งหมด สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า สาขา เทียบกับ Starbucks ที่มีแค่ สี่ร้อยเก้า สาขา ถือว่าเป็นแบรนด์คาเฟ่ที่มีจำนวนสาขามากที่สุดในไทย กัมพูชา แล้วก็ลาว แถมยังมีจำนวนสาขามากเป็นอันดับที่ หก ของโลกด้วย ซึ่งทั้งปี หกห้า อเมซอนขายไปทั้งหมด สามร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านแก้ว หรือขายได้เฉลี่ยสาขาละ สองร้อยห้าสิบเอ็ด แก้วต่อวัน ถ้าดูจากรายได้รวมทั้งหมดของ โอ อาร์ ที่เป็นเจ้าของปั๊มปตท รายได้จากกลุ่มไลฟ์สไตล์มีสัดส่วนแค่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่กำไรดีกว่าธุรกิจน้ำมันเยอะ สัดส่วนเลยขึ้นมาเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดดูจาก อี บิทดา และนี่ก็คือ อเมซอน